นะคะ วันนี้ ปลาตัวใหญ่ไม่เจอเรามาดูปลาตัวเล็กแล้วกันเนาะ ปลาตัวน้อยๆ น้ำใสๆ ตอนเอามาปล่อยทุกคนรู้ไหมซื้อมา ซื้อมาสีทองหนึ่งตัว สีขาวหนึ่งตัว สีดำหนึ่งตัว ขาว ทอง ดำ แล้วก็จะเป็น สีส้ม ซื้อมาสี่ตัว แต่ตอนนี้ทุกคนดู สี่ตัว ตอนนี้ก็ มีทั้งสีทอง สีรุ้ง สีดำทอง มีครบทุกสีในตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวได้ทุกสี ตัวกลมๆ อ้วนๆ เป้งๆ ก็มี วันนี้ ปลาตัวน้อยๆ เขาเรียกว่าปลาบอลลูนใช่ไหมทุกคน หลายๆบ้านก็น่าจะมีเนาะ ปลาบอลลูน ตัวกลมๆ ตัวกลมๆ เลี้ยงง่ายค่ะทุกคน วันนึงก็มีแต่เอาหัวอาหารลงให้กินวันละครั้ง แล้วก็จบ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้อยู่ก็ยาวค่ะ ไม่ได้ให้เลย ไม่ได้ให้อาหารเลย ก็ปล่อยเขากิน ตะไคร่น้ำกินอะไรที่อยู่ในบริเวณสระนี่แหละ เราก็ไม่ได้อะไรกับเขามากมายเนาะ เดี๋ยววันหลังวารุณีจะพาดูปลาตัวใหญ่นะคะ วันนี้เขาไม่ขึ้น เดี๋ยว จะดูอีกทีหนึ่งวันหลังเนาะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามวารุณีมาโดยตลอด ให้กำลังใจวารุณีมาโดยตลอด ขอบคุณและสวัสดีค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ